ค่ะน้องโอลีฟวันนี้ดูเครียดๆเนาะเราเจอกับอะไรบ้างคะตอนนี้
คือ คือ คือเจอหลายอย่างเลยค่ะ ก็คือตั้ง ตั้งแต่มันไม่ใช่แค่ในข่าวแล้ว คือเขาโทรมาหาเราส่วนตัว เข้า เข้าเบอร์ที่ติดต่องาน ก็คือโทรมาตั้งแต่เช้าของวันนั้น ตั้งแต่ข่าวออกด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทรมาว่าแบบว่า "มึงไปตายเสีย แบบมึงทำอย่างงี้กับยูมิได้ไง" ด้วยทาง เอฟ ซี เขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะ
ก็คือ เอฟ ซี เขาถล่มเราส่วนตัวเลย
เยอะใช่ ๆ คือมันใน ใน คือเข้ามาในทุก Social ของโอลิฟเลย ทั้ง ทั้งใน inbox มา แล้วก็ในคอมเมนต์ที่ ที่เป็นของโอลิฟเองเลย อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราเครียดก็คือแบบเครียดมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตอน ตอนที่ไปคุยกันกับยู ก็ อืม ก็ตอนที่ไปคุย เอ่อ ไปกิ ไปหายูมิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการกินข้าวกัน ก็คือยูมิก็แบบว่า "เฮ้ย โอลีฟเขามอง เขามองเราหรือเปล่า?" โอลีฟก็หันไปมองก็แบบ แบบเขาก็เบะปากใส่เราเลย ทั้ง ๆ ที่ ทั้ง ๆ ที่ก่อน ก่อนที่จะเป็นเรื่องเนี้ย ก็คือเวลามีใครเจอก็ยิ้ม ก็เข้ามาแบบขอถ่ายรูปอะไรเราเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นก็คือ ทุก ๆ อย่างเปลี่ยนไปหมดเลย ใช่ค่ะ
เขาก็มองว่าเราเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมแล้วเราก็มองว่าเขาเปลี่ยนไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ แต่คือเหมือนโอลีฟอะได้ ได้ ได้เหมือนว่า พอได้ พอตัวเองได้มาเป็นกรรมการ แล้วก่อนหน้านี้ตัวเองเหมือน เหมือนโดนว่ามาอยู่แล้วว่าแบบพูดไม่รู้เรื่อง พูดปัญญาอ่อน เราก็ไม่อยากให้มัน ให้มันเป็นอย่างนั้น ถ้าสมมุติน้องไปพูดเสียง หรืออะไรแบบนั้น ตอนที่น้องเป็นกรรมการอยู่ มันก็ น้องก็กลัวว่ามันก็จะโดนอีกว่าแบบเอาคนปัญญาอ่อนมาเป็นอันนี้ได้ไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านคอมเมนต์ไหมคะได้ได้อ่านบ้างไหม
อ่าน น้อง น้องอ่านหมดเลยแบบอ่าน อ่านทุกอัน แบบเขาโทรมา inbox ส่วนตัวมาน้องก็อ่าน แล้วก็ แล้วก็แบบ คือตอนนี้ทำอะไรไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เลยพี่ ใช้ ใช้ชีวิตแบบ มัน มันเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
แต่จริงๆกับยูมิเราเข้าใจดีแล้ว
ใช่ ก็คือยูมิก็โอเคแล้ว เพียงแต่ว่ายูมิอะน้อยใจว่าแบบว่า เฮ้ย ทำไมถึงอะไรอย่างงี้
เห็น
แล้วใช่
เห็นเราได้มีการไปกอดขอโทษเขาด้วย
ใช่ก็คือขอโทษเลย ขอโทษจริง ๆ แบบคือคำพูด คือมันอาจแบบ คือน้องใช้คำพูดไม่ดีเอง น้อง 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 น้องใช้คำพูดแบบผิดเองอะ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะน้องก็ไปดูรายการที่เป็นแบบต่าง ต่างประเทศที่แบบเกี่ยวกับว่าคอมเมนต์ หรือกรรมการว่าต้องทำแบบไหน เพราะน้องอะไม่ ก็คือแบบอยากทำให้มันเต็มที่ใน ใน ในบท ในบทบาทที่ตัวเองได้รับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการเป็นโคช
อ๋อเราก็ไปศึกษามาอีกที
ใช่ใช่ค่ะ เพราะ เพราะน้องก็แบบ ก็อยากรู้ว่า เออ ต้องทำยังไง ต้องพูดยังไง แบบเนี้ยค่ะ
หลังจากนี้เราจะปรับไหมในเรื่องของการเป็นกรรมการที่จะทำต่อไปในมิสเซ็กซี่
ต้อง ต้องปรับใหม่หมดเลย โดยเฉพาะเรื่อง เรื่องคำพูดของตัว ของ ของตัว ของตัวน้องเองที่พูด ที่พูดแบบใช้คำพูดคือมัน มันแรงเลย อย่างเงี้ยค่ะ มัน แล้ว แล้วก็อ่านคอมเมนต์แบบ
แล้วหลาย ๆ คนเขาก็มองว่า เออ มันเป็นคอนเทนต์การตลาดของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คอนเทนต์
คือ
เรามองว่าไง
คือ คือ คือโอลิฟเองอะ โอ หนู หนู หนูผิดเองค่ะ หนูผิดเองที่แบบเราอินมากเกินไป แล้วก็เหมือนเราก็ เหมือนหนูก็กดดันด้วยว่า คือพอหนูต้องมารับตรงเนี้ย มันก็มีแบบ มีโค้ชคนอื่น ๆ หรือกรรมการคนอื่นเขาก็แบบเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยหมดแล้ว มีคน เราคนเดียวที่ ที่ยังเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็กดดันตรงนั้นเหมือนกันตอนที่ได้ ได้ ได้รับหน้าที่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของแฟนคลับของยูมิอะค่ะเขายังไม่ได้รับคำขอโทษจากแบบเราอย่างเป็นทางการตรงจุดนี้เราอยากฝากขอโทษอะไรแบบแฟนคลับของยูมิและตัวยูมิเองด้วยไหมคะ
ค่ะ คืออันดับแรกก็คือต้อง ต้อง ต้องขอโทษ ข้อ ขอโทษแฟน แฟนคลับยูมิเลยที่แบบ ที่ ที่ทำให้ ให้ ให้ คือเหมือนแค่ทำให้ยูมิเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโอลิฟก็ขอโทษยูมิไปแล้ว แล้วก็ยังไงขอโทษยูมิตรงนี้อีก อีกครั้งหนึ่งด้วย ถึงต่อให้เราจะพูดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ขอโอกาสจากคนที่เขามองเราผิดไปหน่อยที่เขามองแค่คลิปนั้นคลิปเดียวจะขอโอกาสอะไรเขาไหม
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่โอลิฟพูดว่า คือแบบนี้ผอมแล้วเหรอ คือโอลิฟใช้คำ คำ คำพูดไม่ ไม่ถูกเอง คือความหมายของเวทีประกวดก็คือว่า คือ คือหนูเพิ่ง เพิ่งเข้าใจว่าความหมายของเวทีประกวด คือคำว่าผอมก็คือว่าเวทีต้อง คือมันเป็นเวทีเซ็กซี่ คือต้องการแค่ว่า ว่าให้ ให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าต้องผอมถึงจะเซ็กซี่ค่ะ แค่นี้
แล้วหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าเราอะเป็นเพื่อนกับยูมิมาก่อน เราแค่อยากจะปั้นยูมิให้ดังขึ้นหรือเปล่าทำให้มีกระแสนี้ขึ้นมา
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนหลาย หลาย ๆ คนก็รู้ว่าแบบว่า อ่า รู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาก่อน ก็พอเรามาได้ ได้ ได้เป็นงี้ แล้ว แล้วเขาเป็นคนเข้าประกวด ก็ ก็กลัวอีก คิดไปอีกแบบอีกว่าแบบเขาจะมองว่าเส้นอะไร อะไรแบบนั้นอย่างนั้นไปอีก อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยแบบ
ม
เป็น เป็นอย่างนี้
อ่าโอเค
โอเคนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้อง
เป็นกำลังใจให้
อุ๊ยขอบคุณ
โอลีฟนะคะ
อุ๊ยขอบคุณโอเค
ไม่ต้องเครียดแล้วเราออกมาพูดแล้วโอเค
เออโอเค
เรียบร้อยเดี๋ยวถ่ายรูปช็อตหนึ่งนะคะ